ฟังดวง สิบสอง ราศีประจำเดือนพฤษภาคม พศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ค่ะ ชาวราศีมังกรสำหรับใครที่เกิดในระหว่างวันที่ สิบห้า มกราคมถึงวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์นะคะ หรือใครที่มีราศีมีลัคนาราศีเกิดนะคะ เวลาเกิดที่ตรงกับราศีมังกร มาฟังคำทำนายกันเลยนะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงของเดือนพฤษภาคมนี้นะคะสำหรับสายการงาน นะคะ ที่โดดเด่นนะคะทำอะไรก็จะดูเหมือนมีความรู้สึกว่าได้รับการของการสนับสนุนหรือมีกลุ่มลูกค้านะคะที่มีเข้ามานะคะ ก็จะเป็นสายเกี่ยวกับเรื่องของครูบาอาจารย์ เป็นโคชชิ่ง เป็นที่ปรึกษาแพทย์หมอนะคะ หรือจะเป็นนักเขียนหรือไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของใครที่ทำงานที่อยู่เบื้องหลังนักสังคมสงเคราะห์ค่อนข้างที่จะโดดเด่นมากนะคะ หรือใครที่จะเปิดร้านเกี่ยวเรื่องขายเครื่องเขียนหนังสือสังฆภัณฑ์เป็นจังหวะที่ดีในช่วงของเดือนนี้ รวมถึงงานที่เกี่ยวข้องกับต่างประเทศด้วยนะคะงานที่เกี่ยวกับเรื่องของการเดินทางโลจิสติก ใครที่ตกงานอยู่นะคะ ก็มีโอกาสที่คุณจะได้รับงานใหม่สมัครงานใหม่ได้นะคะ งาน ไอทีก็ส่งผล งานที่เกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศนะคะ งานออฟไลน์ออนไลน์ถือว่าเป็นช่วงจังหวะดีนะคะ ที่เกี่ยวกับเรื่องของคุณจะขยับขยาย หรือการติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของงาน เป็นจังหวะที่ดีในช่วงนี้ หรือในสายบุญอยากจะเป็นสะพานบุญอยากจะทำบุญก็โดดเด่น ตัวตามดวงชะตาของชาวราศีมังกรจะได้รับแรงสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่หรือผู้รู้ที่ให้คำแนะนำหาช่องทางนะคะ การเรียนรู้การศึกษาต่อมาจากผู้ที่มีวุฒิภาวะ อันนี้เป็นจังหวะที่ดีนะคะสำหรับชาวราศีมังกร ในส่วนของใครที่อยู่ต่างประเทศก็จะวางเดินวางแผนเดินทางกลับบ้านนะคะ หรือใครที่อยู่ที่เมืองไทยก็วางแผนเดินทางไปต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทางเรือทางน้ำทางบกทางเครื่องบินนะคะ ช่วงนี้การเดินทางได้ ต่อมาค่ะสำหรับอาชีพที่เกี่ยวกับเรื่องของเด็กนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการช้อปปิ้งกินเที่ยวธุรกิจที่เกี่ยวกับเรื่องของการส่งออกนะคะ ช่วงนี้นะคะ เป็นจังหวะที่ดีในการขยับขยายหรือเริ่มต้นงานใหม่ แต่สำหรับชาวราศีมังกรหมอพิมจะบอกว่าการทำงานนะคะ ถ้าคุณทำคนเดียว อาศัยความ เอ่อ เขาเรียกว่าความสามารถพิเศษของคุณเฉพาะด้าน คุณสามารถทำงานคนเดียวได้ออกมาดีมากกว่ากับการทำงานกับคนหมู่มากนะคะ เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับคนหมู่มาก มันจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสารเกิดขึ้น เป็นการสื่อสารนะคะ หรือเป็นการที่ลักษณะของการสื่อสารจะมีการเรื่องของคำพูดนะคะ ที่ไม่ อ่ะ ไม่ เขาเรียกว่าเป็นการสื่อสารที่ค่อนข้างที่จะมีปัญหาแล้วกัน หมอพิมพ์ใช้คำพูดอย่างนี้ดีกว่า การนัดหมายการเจรจาอะไรแบบไหนนะคะ ให้เราทำเป็นคนดิวนะคะ เป็นคนติดต่อเอง ไม่ ไม่แนะนำให้มีบริวาร มันจะดีมากกว่าที่เรามีคนเข้ามาช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นคุณสามารถที่จะทำอะไรได้ลงทุนคนเดียวได้ในช่วงของเดือนนี้ มันจะมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังที่จะต้องตัดสินใจนะคะ มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจ การตัดสินใจของคุณนะคะ คุณจะหาทางออกด้วยมีคนคอยแนะนำให้การช่วยเหลือ หรือไม่งั้นตัวคุณก็จะต้องรอเวลาที่เหมาะสม แล้วคุณจะสามารถตัดสินใจในสิ่งที่คุณจะแสวงหา ถ้าไม่รู้อะไรให้ไปเรียนเปิดวิสัยทัศน์กว้างไกล หมอพิมพ์ไม่แนะนำให้ชาวราศีมังกรอยู่ติดกับที่นะคะ อยากให้เปิดโลกทัศน์ใหม่ มองหาอะไรใหม่ศึกษาเกี่ยวเรื่องของโลกออนไลน์แพลตฟอร์ม เพื่อสร้างรายได้เข้ามาอีกช่องทางหนึ่งนะคะ สำหรับใครที่มีงานประจำอยู่แล้วจะได้รับการสนับสนุนจากผู้หลักผู้ใหญ่เข้ามาให้คำแนะนำการช่วยเหลือเป็นอย่างดี ใครที่ตกงานก็มีโอกาสได้งานแต่ว่าจะเป็นงานไกลบ้านนะคะ งานที่อยู่สถานที่ใกล้น้ำก็โดดเด่นเช่นเดียวกัน พ่อค้าแม่ขายค้าขายค้าขายของเก่าดีนะคะ สินค้าใหม่ๆก็ตามเทรนด์ตามยุคตามสมัยได้นะคะ ต่อมาค่ะเรื่องของการเงินมีหลายคนนะคะที่พยายามจะเก็บเงินนะคะ แต่ว่าการเงินยังเก็บพอได้เก็บได้หรือไม่พอเก็บได้ แต่มีหลายคนวางแผนที่จะเป็นหนี้เพิ่ม หรือได้เงินนำเงินเก่าเงินเก็บออกมาใช้นะคะ เพราะฉะนั้นรายจ่ายของคุณยังมีเยอะอยู่ต่อเนื่อง หมอพิมพ์อยากจะแนะนำให้ชาวราศีมังกรให้ประหยัดและทำบัญชีรายรับรายจ่าย ช่วงนี้ไม่แนะนำให้ชาวราศีมังกรรับปากใครง่ายๆ เมื่อรับปากแล้วมันจะทำให้คุณเป็นภาระรู้สึกทุกข์ใจนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ถ้าไม่มั่นใจให้ ให้พูดเอาไว้ว่าขอตัดสินใจก่อน ขอคิดดูก่อนนะคะ ถ้าคุณคิดถี่ถ้วนวิเคราะห์แล้วว่าศักยภาพของคุณสามารถที่จะรับปากใครได้ หมอพิมพ์แนะนำว่าถึงให้คำตอบกับเขา มันจะเป็นการดีที่สุดนะคะ บางคนอาจจะมาให้คุณเป็นสะพานบุญ ให้คุณมาแก้ไขมาช่วยเหลืออะไรต่างๆมากมาย มันก็จะมีคนเหล่านี้เข้ามา เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเมื่อเรารับปากใครแล้วมันจะเป็นนายตัวเอง เพราะว่าในช่วงของเดือนนี้นะคะ ชาวราศีมังกรเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการสื่อสาร มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของการไม่สามารถรักษาสัจจะได้ เพราะฉะนั้นไม่มั่นใจอย่ารับปากค่ะ เรื่องของการเงินนะคะ หมอพิมพ์มองว่ามีเข้ามาก็ยังมีจ่ายออกไปเช่นเดียวกันหมดไปกับเรื่องของการเดินทาง หรือบางคนมีเหตุเดินทางเร่งด่วนโดยที่เราไม่ได้แผนนะคะ การงานนะคะของคุณ การงานของคุณเนี่ยนะคะ จะบอกว่าคุณมีโอกาสได้เดินทาง เดินทางงานไปดูงานไกลไปศึกษางานไปศึกษาต่อเกี่ยวกับเรื่องของต่างประเทศต่างแดนก็ถือว่าเป็นจังหวะที่ดีค่ะ ช่วงนี้อาจจะเหนื่อย แต่ว่าเป็นการเหนื่อยลักษณะที่ว่าเป็นช่วงของต้นดีปลายร้าย ใครที่คาดหวังจะต้องเซ็นสัญญาจะได้เซ็นสัญญาเกี่ยวกับเรื่องของต่อเกี่ยวเรื่องงานเรื่องวีซ่านะคะ มีโอกาสที่จะผ่านได้ในช่วงของเดือนนี้ เรามาดูเกี่ยวเรื่องของความรักค่ะ ความรักของชาวราศีมังกรนะคะ ความรักของคุณนะคะ มันก็จะเป็นลักษณะของรักที่ถ้าเรา เอ่อ ความรักของใครที่มีปัญหาก่อนหน้านี้จะมีโอกาสที่คนรักจะกลับมาเนาะ จะขอคืนดีนะคะ จะมีการติดต่อเจรจาพูดคุยหรือมีการวางแผนเดินทางร่วมกัน แต่สำหรับใครที่โสดอยู่แล้วนะคะ ช่วงนี้มันมองเห็นว่าชาวราศีมังกรสำหรับกลุ่มคนที่โสดเนี่ย คุณจะโฟกัสไปเกี่ยวกับเรื่องของงานมากกว่านะคะ ถ้าโสดจริงๆก็จะเจอในการติดต่อเกี่ยวเรื่องของสายงานนะคะ เจอกันในระหว่างของการเดินทางหรือโลกออนไลน์ค่ะ นะคะ ถ้าคุณโสดนะคะ ถ้าเกิดว่ามีแฟนอยู่แล้ว ถ้ามีปัญหาการมีปัญหา มีโอกาสห่างกันมาก่อนหน้านี้ ก็จะมีโอกาสที่จะกลับมาอยู่ใกล้ชิดกัน นะคะ เพราะว่าหรือบางคนก็ถ้าโสดอยู่แล้ว คุณก็จะปล่อยให้ตัวเองโสดยาวๆ เพราะว่าคุณไม่อยู่ในกลุ่มของของ ประเภทที่คุณไม่อยากที่จะง้อคู่ครอง หรือไม่อยากมีคนรัก นะคะ เอาเป็นว่าทุกคนมันจะมีความต้องการแตกต่างกันแน่นอนนะคะ มีการเดินทางตลอดเกือบทั้งสัปดาห์ค่ะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการติดต่อเรื่องงานเดินทางเกี่ยวเรื่องของการท่องเที่ยว บางคนจะไปช้อปปิ้งกินเที่ยวเดินทางต่างประเทศก็ถือว่าสำเร็จ มาดูในส่วนของเรื่องสุขภาพค่ะ สุขภาพชาวราศีมังกรนะคะ ระวังปัญหามีปัญหาเกี่ยวเรื่องของนิ้วล็อกนะคะ โรคเก่ากำเริบ เช่นโรคภูมิแพ้ โรคปวดหลังนะคะ หรือเบาๆก็หน้าเป็นฝ้าสิวอะไรพวกนี้นะคะ หรือไมเกรนปวดเบ้าตา เนื่องจากว่าช่วงนี้อาจจะต้องใช้สายตาเยอะ ต้องอยู่ในที่ที่มีแสงสว่างนะคะ แสงสว่างเข้าถึงพอเพียง แล้วก็บางคนอาจจะเป็นหวัดต่อมทอนซิลอักเสบพวกนี้นะคะ การทำบุญเสริมดวง ทำบุญที่เกี่ยวกับเรื่องของเด็ก เกี่ยวกับเรื่องของสัตว์อาหาร สัตว์น้องหมาน้องแมว หรือบางคนจะพิมพ์หนังสือธรรมะสวดมนต์ บางคนจะงดทานเนื้อสัตว์ในช่วงของวันเกิดวันตัวเองหรือวันพระ หรือเบาๆเป็นสะพานบุญชักชวนคนอื่นให้ทำบุญบ้าง นะคะ ก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีในการที่จะแสวงหาบุญ หรือจะนำเสื้อผ้าเก่าไปบริจาคสำหรับคนที่เขาต้องการก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ หรือใครจะมีการจุดเทียนเกี่ยวกับเรื่องของการเสริมดวงชาวราศีมังกรก็โดดเด่นเหมือนกันค่ะ เจ้าที่เจ้าทางนะคะ มีโอกาสให้โชคสายพ่อปู่ฤาษีใครที่สวดมนต์ไหว้พระเป็นประจำ บุญกุศลจะส่งเสริมให้คุณตกน้ำไม่ไหลตกไฟไม่ไหม้ จะได้รับโอกาสดีๆนะคะ มาจากหลายช่องทาง เพียงแต่ว่าชาวราศีมังกรคุณจะเป็นค่อนข้างที่จะหยิ่ง นะคะ มีความมั่นใจในตัวเองสูง จะไม่ค่อยเปิดโอกาส หรือจะไม่ค่อยจะปิดกั้นโอกาสตัวเองมากกว่า ทำให้โอกาสมันมาถึงและทำให้คุณเสียโอกาสนั้นไปได้ อันนี้ต้องแก้ไขกับความมีอีโก้ มีอีโก้ มีความมีตัวตนสูงนะคะ โอกาสดีๆมาแล้วค่ะนะคะ เราต้องเปิดโลกทัศน์ เปิดโลกให้กว้างแล้วเราจะมองเห็นในสิ่งที่เรามองหานะคะ สำหรับชาวราศีมังกรค่ะ การสำหรับเกี่ยวกับเรื่องของการเสี่ยงโชคนะคะ โชคลาภของคุณจะได้มาจากงานให้ตามเลขเก่าไว้นะคะ เลขเก่าเมื่อเคยออกแล้วเมื่อเดือนกันยายนนะคะ เลขเก่าเคยออกเมื่อเดือนกันยาหรือเดือนพฤษภานะคะ ให้ตามเลขเก่ากลับไว้นะคะ เลขเบอร์โทรศัพท์จะกลับมาออกนะคะ หรือเลขรถค่ะ เลขรถก็อาจจะเป็นช่วงของตัวหน้าได้และตัวหลังได้นะคะ สิ่งสุดสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถืออยู่มีโอกาสให้โชค ทิศที่โชคดีของคุณก็คือทิศตะวันออกค่ะ และทิศใต้ ส่งเสริมดวง สีที่เสริมดวงของคุณก็จะเป็นกลุ่มสีฟ้า สีขาวนะคะ สีเหลือง และเป็นเขียวค่ะ การขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นสายพญานาคในการรำถวายพรเกี่ยวกับเรื่องของรำเกี่ยวกับเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นตาไข่ไข่หรือเด็กนะคะ ก็มีโอกาสให้โชค บางคนจะเดินทางไปถึงสถานที่ที่เป็นใกล้น้ำต่างประเทศ เช่นฮ่องกง สิงคโปร์ อะไรได้หมดเลยค่ะ ช่วงนี้การเดินทางดีค่ะ สุขภาพระวังลื่นนะจ๊ะ ระวังลื่นค่ะ การขับรถนะคะ การขับรถเร็วก็ยังต้องระวังอยู่นะคะ ต่อมาค่ะ มีอะไรอีกบ้าง เลขหน้าไพ่ของคุณนะคะ ก็จะเป็นเลขนะคะ เลขสี่ศูนย์ศูนย์ หนึ่งเก้าแปดค่ะ เก้าห้าห้าเก้า แปดห้าห้าแปดค่ะ แปดเก้าเก้าแปดจ้านะคะ และหกหกค่ะ และหนึ่งสี่สี่หนึ่ง นี่คือเลขที่ถูกโฉลกสำหรับชาวราศีมังกรนะคะ แล้วก็มีอะไรอีกบ้างนะคะ การตัดสินใจนะคะ การตัดสินใจ การเดินทางของคุณอะที่วางแผนไม่ได้ไป ที่ไปไม่ได้วางแผน เพราะฉะนั้นต้องรอบคอบเกี่ยวเรื่องของการเดินทาง บางคนต้องมีการเดินทางเร่งด่วนโดยที่เราไม่ได้นัดหมายก็มีเช่นเดียวกัน แต่การเดินทางไม่เสียหายนะ เดินทางได้นะคะ เอาละค่ะ นี่คือเป็นดวงโดยรวมของชาวราศีมังกร แต่ก่อนที่เราจะไปจะบอกว่าสัปดาห์ที่ดีของชาวราศีมังกรคือสัปดาห์ที่หนึ่ง สัปดาห์ที่สอง และสัปดาห์ที่สี่ค่ะ วันที่ดีของคุณวันจันทร์และวันพุธ อาทิตย์ อังขออภัยค่ะ วันที่ดีของชาวราศีมังกร วันอาทิตย์ค่ะ อังคาร พุธ และเสาร์ วันอาทิตย์ อังคาร พุธ พฤหัส และเสาร์ คือวันที่ถูกโฉลกของชาวราศีมังกร อย่าลืมกลับกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ แล้วกลับมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ